สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านโคกตำบลหนองไฮอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษอยู่ที่สวนป้าบัวนะครับป้าบัวมีโปรเจกต์ใหม่แล้วนะครับ ขุดหนองนะครับหรือว่าขุดบ่อ แหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานนะครับนี่คือขนาด 1,260 นะครับโครงการนี้ของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ก็หลายหลายคนคงได้ใช้บริการโครงการนี้นะครับที่ว่าแต่เสียแต่ค่าน้ำมัน แล้วก็มี หน่วยงานมาขุดให้อย่างนี้นะครับนี่ขนาด นี่นะครับ 1,260 ลูกบาศก์เมตรนะครับ มาไม่ทันตอนขุดนะครับนี่ก็มีโอกาสได้ผ่านมาก็มาเห็นพอดี แต่ใกล้จะเสร็จแล้วนี่แมคโครจอดเสร็จแล้วก็บอกว่าเพิ่งเสร็จเดินมาก็เพิ่งเสร็จนะครับนี่เป็นบ่อใหม่ ตรงนี้เป็นสถานที่ที่ป้าบัวปลูกผักบุ้งแก้วนะครับ แล้วก็ผักขะแยงนะครับ ตรงนี้ ที่เป็นพายเรือเก็บผักบุ้งแก้วตรงนี้นะครับ แต่วันนี้มิถุนายนก็ได้เปลี่ยนโปรเจกต์ใหม่นะครับ ขึ้นมาเป็นบ่อใหญ่นะครับนี่ ผมคงจะต้องการแหล่งน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปถามคุณลุงดูเพราะว่าคุณลุงก็ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ป้าบัวไม่อยู่นะครับวันนี้ไปประชุมที่อำเภอบอกผมโทรมานัดแล้วแต่ว่า แกติดงานนะครับ คงจะมาได้ยินว่าจะมาถ่ายคู่ป้าอยู่นะครับ นี่คือบรรยากาศของสวนป้าบัวต้นตาลโบราณนะครับนี่ตรงนี้น่าจะมีแฟนคลับติดตามเยอะอยู่เพราะว่าผมมาทำคลิปไว้หลายคลิปอยู่ ตั้งแต่ การเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยนะครับ แล้วก็ต้นตาลโบราณตรงนู้นนะครับนี่ ซึ่งมี หลากหลายในการทำเกษตรตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตรงนู้นกันไปคุยกับลุงเพราะกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่วันนี้ป้าไม่อยู่ป้าประชุมที่อำเภอ แล้วก็ได้ยินว่าจะรีบกลับมาถ่ายป้ายตรงนี้นะครับ เป็นปิดโครงการที่ว่าทำตรงนี้เสร็จนะครับ ขุดบ่อเสร็จนะ โอ้ไม่เอี่ยมเลยนี่ แต่ไม่รู้ว่าโปรเจกต์ต่อไปแกจะทำอะไร อาจจะเลี้ยงปลาแล้วก็ทำเกษตรในฝั่งนะครับ ตรงนี้แล้วผักบุ้งแกจะทำยังไงต่อก็ไม่แน่ใจนะครับ เป็นบรรยากาศของการอัปเดตสวนป้าบัวที่บ้านโคกตำบลหนองไฮนะครับ นี่คือ บรรยากาศ เรียกว่าบ่อใหม่เลยนี่นะครับ ที่ปรับที่ปรับอะไรเสร็จเมื่อกี้เองเราเดินมาแมคโครเพิ่งดับเครื่องนะครับ เสร็จใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสได้ผ่านมาแล้วก็มาดู โครงการของป้าบัวในโปรเจกต์ ต่อไปนะครับนู่นคือต้นตาลโบราณแล้วก็ตรงบ่อเก่าบ่อน้ำนะครับ แล้วก็ สวนครัวเล็ก ๆ แล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวออกมาอยู่นาตามนานะครับนี่ คือเป็นบรรยากาศที่ผมพามาอัปเดต ความเคลื่อนไหวของ อะไร ตาม reaction ที่ผมได้เคยถ่ายคลิปไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นฟาร์มวัวแกนะครับ แล้วปลูกหญ้า ตรงนี้ก็เป็นบ่อเลี้ยงปลา บ่อเลี้ยงหอย นะครับ นี่คือเรียกว่าขยายในระดับที่ใหญ่นะครับ ใหญ่ขึ้นนะครับนอกนั้นก็จะมีบ่อเล็กมีผักบุ้งอยู่นี่ ผักบุ้ง ปีที่แล้วเนี่ยที่ปลูกไว้ คงจะเพาะพันธุ์ไว้นะ แต่ไม่รู้แกจะทำอะไรต่อ ก็หลายโครงการนะที่เริ่ม เข้ามาในสวนตรงนี้ ก็หลายอย่างนะทำหลากหลายผสมผสานนะครับ นี่บ่อหอยแก น้ำก็ลดนะครับนี่เพิ่งผ่านหน้าแล้งมาปีนี้แล้งจริงๆนะครับ นี่น่าจะมีพวกหอยพวกปลาอยู่นะครับปลานิลก็เอาขึ้นขายโลละ 60-70 บาทในช่วงที่เอาปลาขึ้นนะครับแต่เราไม่ได้มานะ แต่ว่าก็ทำผสมผสานจนเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ทำเพิ่มขึ้นนะครับต้นตาลตรงนู้นก็ตั้งแต่รุ่นพ่อที่ปลูกไว้แล้วก็มีคนมาเก็บทุกปีนะครับขายได้ประมาณปีละ 2-3 พันบาทนะครับ ตั้งแต่เริ่มที่รู้จักป้าบัวก็เพราะต้นตาลตรงนี้แหละครับที่ว่าทำไมปลูกเรียงกันไว้อย่างนี้ ในที่นาก็มีที่ไปที่มาคือพ่อแม่คุณตาปลูกไว้ให้ลูกนะครับ ไปเราทีนี้ นี่ฟาร์มวัว นี่คือฟาร์มวัวนะครับทำเป็นโครงสร้างอย่างดี ก็มีพื้นฐานเรื่องช่างนะครับ ก็เลยทำเองหมดเลยนะครับ มาจากกรุงเทพแล้วก็มาอยู่บ้านวัวทำเกษตรผสมผสานแบบนี้ให้มีรายได้หมุนเวียนนะครับ นี่วัวนะครับโล่งแบบนี้เลย นะครับ บรรยากาศนะครับโอ้ก็วัวงามเนาะ บรรยากาศฟาร์มวัวนะครับ
ของอย่างดีด้วย
ทำคอกอย่างดีเลย ทำเป็นช่องเนาะผู้เป็นบริหารจัดการดีอยู่นี่ ไม่ใช่วัวขุนเนาะวัวเลี้ยงหญ้าเลี้ยงอะไรนี่แหละ ผักสวนครัวยังมีอยู่นะครับ ปลาปลายนะครับ ครับนี่ผักปลูกไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่ ผักบุ้งนะครับ ตรงนี้ลูกค้าเยอะนะครับทำเกษตรไปด้วยออกมาอยู่ทุ่งนาเนี่ยก็ขายได้นะครับ นี่คือ
อันสานี่นะ
แบบอย่างเลยนะครับที่ความขยันนะ นี่ครับคุณยายได้หน่อไม้มา ตัวเองเป็นหน่อไม้ยังครับนี่ หน่อไม้ยังครับนี่
หน่อไม้ใหญ่แต่มันถึงหน่อย
โอ้มันทั้งหน่อย มันสิพ่อแกงอยู่มัน
หน่อไม้มันเก่าล่ะบ่พอดอก
<laughs> เอาไปใส่เหมือนอย่างอื่นเนาะ
เหมือนกับเครื่องนี่
ครับโอ้มีเครื่องพร้อมจะไปหมกวะนี่
เออ
โอ้นี่ใบเครื่องก็มีเนาะ
เครื่อง อยู่เฮือนอยู่เถียงนาก็หลายกว่านี้อยู่ดอก
โอ้นี่คือยอดเครื่องยอดเครื่อง
อันนี้เขาบ่รู้จักเลย
เครื่องฮะ
บ่หูจักดอกคนรุ่นใหม่แต่คนรุ่นนี้ตัว
บ่รู้จัก
แล้วเขาเฮ็ดจั่งใดเอา
หูจักนี่
นี่นะ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนมันต้มมันก็เปื่อยเขาก็
แล้วก็ตำบ่ อ๋อ
เอาอันตั้มเอา ตั้มใส่กัน
ครับ
แม่นเราไปเบิ่งเราก็ไปเห็นเราก็บ่รู้ว่าเป็น
ตัวนี้ก็เป็นยอดเป็นมือใบยะนางนั้นบ่มีมือขืนได้ฮะมันเป็นเครือเกี่ยวขึ้นไปเลยยะนางตัวนี้มันมีมือออกมา
ครับ ครับครับ
มือเกาะต้นไม้
คนรุ่นใหม่คือสิบ่ฮู้กินแล้วนี่
แม่นอยู่
กินบ่เป็นแล้ว
มันสิคมแน่หน่อย
ใส่หมกหน่อไม้แซ่บเด้ครับนี่
จ้ะ แซ่บ
มันไปซอยความหอมความมันเนาะ ครับ อาหารอีสานบ้านเฮาครับแบบโบราณนี่ครับลูกค้า เพิ่นก็มีแต่ พี่น้องบ้านเขาเนาะมาอุดหนุนช่วงนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ครับ นี่กำลังสั่งออเดอร์ก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่เจ้าของสวนนะครับทำก๋วยเตี๋ยวไปด้วยนะครับอีกคนหนึ่งไม่มาติดงานราชการทั้งงานหลากงานหลวงเลยครับ
แฟนเป็นผู้ซอย
โอ้เราเป็นผู้ซอยบ่สปอร์แมนแต่ว่าเพิ่นก็สุ่มจนว่าเนาะเพิ่นบ่เปิดโต้เพิ่นได้ในคลิป เพิ่นบ่เปิดโต้ว่าเพิ่นเป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านเด้
เป็นผู้ซอย
ว่าไปประชุมมื้อนี้
โอ้เอาทั้งงานสังคมนำตัวนี้ โอ้งานหลายได้แบบนี้ทั้งมาเฮ็ดสวนทั้งมาขายก๋วยเตี๋ยวสุดยอดของเราอีดี
งานส่วนรวมในบ้านก็เฮ็ด
สุดยอดสุดยอดครับ
หลาย
บ่ธรรมดา
แต่มันพาคนบ่บ้านเขาสมมุติได้ยังไง
บ้านโคกบ่ครับถืออยู่บ่ป้าถืออยู่บ่
คือหยัง
วันพระบ่หว่านข้าว โอ้ดีตัวละนั่น
แหน่ก็ถือโบราณเนี่ยเนาะ
โอ้วันพระไม่หว่านข้าวโอ้ดีตัวครับ
จังสิได้เข้าหลาย
ยังมีอยู่ด้วยครับพี่น้อง
บ่ถืออันนั้นแต่เก่าก็สิบ่ได้เข้ามันบ่ได้เข้าหลาย
โอ้เพิ่นวางสั่นบ่โบราณเพิ่นว่า
ขึ้นเหล้ามันก็บ่ได้เคยขึ้นเหล้ามีแต่หนี คนบ่ถือ
เออถือเฉพาะวาน
ไปเฮ็ดก็บ่เฮ็ด
เออ
คันเฮาเฮ็ดไว้แล้วก็บ่เป็นหยัง
ครับแต่ว่าเฮาบ่หว่านมันตรงกับวันพระเฮาก็บ่หว่าน ครับ
พระบ่วาน
โอ้ดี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  ครับยังถืออยู่
เขาก็ยังบ่เอาไปขายสียังบ่ขาย
โอ้วันพระลงบ่ลงสีขาวนำ
เขาก็บ่ขาย
ครับ
สีไปกินได้อยู่แต่หากบ่ขาย
ครับแต่บ่ขายข้าววันพระ
กี่ร้อย
ขายก๋วยเตี๋ยวนะครับลูกค้าเริ่มซานะครับ
เพิ่นยังว่าเสียง
สี่ห้า ร้อย 150ไปเนาะ
มาแล้วครับเจ้าของสวนมาแบบชุดราชการได้ครับมื้อนี้ โอ้ ชุดราชการเลย
เจ็ดว่าพ่อบ้านเฮ็ดให้เป็นจังไดเนาะ
นู่น
เพิ่นเห็นเพิ่นเฮ็ดเกาเหลาเพิ่นเนี่ยเพิ่นว่าเฮ็ดเกาเหลาเหมือน
ปิดบังนะครับวันนี้เห็นตัวจริงนะครับตัวจริงสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ป้าบัวนะครับนี่บ่ธรรมดาเลยนี่ <laughs> ผู้นำชุมชนนะครับบ้านโคกนะครับเป่าไปนำเฮ็ดไปนำก็ได้ดอกครับมื้อนี้ใส่สุดงามบ่เป็นหยังดอกมื้อนั้นใส่สุดบ่งาม <laughs>
<laughs> มาหอยกับแจ้งหวดเลยเนาะ
ครับมาถึงกับซัดเลยครับนี่
สัตว์เลย
กินข้าววัง10 โมงเลยซื้อไปกินเฮือนนะครับ นั่นเด้เพิ่นมาแล้วนะเจ้าของงานเพิ่นนะ
เจ้าของงานเพิ่นมาแล้วบ่
เพิ่นสิให้ถ่ายรูปนำก่อนบ่ครับจังค่อยมาเฮ็ดก็ได้ คันเพิ่นสิถ่ายรูปนะ
เจ้าว่าเป็น <laughs> บ่เป็นหยังดอกแป๊บเดียวเนาะ
เออ ครับ
นี่ถ่าได้อยู่
ครับ สิเฮ็ดจังไดต่อครับป้าไอ้โครงการนี่แหม
ไอ้
ไอ้โครงการนี่
สิปลูกต้นไม้
ไอ้ในฟังนี่บ่
จ้า
ปลูกไม้ป่านี่บ่
ไม้ป่านำเป็นบักม่วงเป็นแนวกินเฮาทุกอย่างนะ
โอ้ให้เป็นสวนบ่บัดนี้
จ้า
โอ
เฮ็ดเป็นส้วน
เริ่มโครงการถือว่าโปรเจกต์ใหญ่แน่นอนนี่เนาะ
จ้า
โอ้ครับ
พอให้ได้น้ำก่อนฟังนั่นเสียว
โอ้
ไอ้ อีหยังเขาเอิ้นต้นยางนามาปลูกฟังที่เหลือ
โอ้ต้นยางนา
จ้าจะปลูกกินเห็ดมันนะ
โอ้สิเฮ็ดเป็นแบบผสมผสานแต่ว่าขอแค่ล้างน้ำก่อน
จ้าขอน้ำก่อน
โอ้น้ำบาดาลทั้งบ่พ่อแม่นบ่นี่ครับ
แม่นน้ำบ่พอเลยต้องการน้ำ
โอ้เล่นแบบน้องบ่อใหญ่เลยครับนี่ ค่าใช้จ่ายทั้งเบิดเท่าไหร่ครับรวมแต่ขอโครงการมาเข้าใจ
เพิ่น ค่าบำรุงเพิ่นว่า 2,500
โอ้ครับผมทำประมาณวันครึ่งนะครับค่าบำรุง
จ้า
2,500 นะครับ แป๊บเดียวเอง
แต่นี่เพิ่นไปประชุมมื้อนี้เพิ่นก็มีโครงการตัวนี้คือกันตั่ว
ผ่าน บ่
มีโครงการอันนี้คือการมีหนังสือมาหาอยู่เดี๋ยวผู้ใดอยากได้ก็ลงกับ
ขอไว้ด้นมาครับ
บ่แบบนี่ไปประชุมมามื้อนี้เพิ่นสิมีโครงการแบบนี้ล่ะให้เฮาลงทะเบียนไว้นำผู้ใหญ่ผู้ซอยปีหน้าเพิ่นก็ออกมา
โอ้แต่ว่าของ
กี่บ่อก็ได้ขอแค่ว่าสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชน
ของป่านี่ขอไว้ด้นบ่ในส่วนของป่านี่ที่ขุดไปนี่
บ่ค่ะบ่ได้ขอค่ะ
โอ้ได้ขอบ่
แบบคือว่ามันเหลือจากโครงการทางปุ่นเพิ่นบ่เอาก็เลยมาทางพี่
โอ้ใส่เวลาบ่ด้นเนาะ
จ้ะ
คือยื่นเอกสารแล้วก็จบได้เลย
จ้ะ
โอ้มันเหลือจากโครงการหลักนะครับนี่
มันเหลือจากโครงการที่เพิ่นลงไว้แล้วล่ะเพิ่นบ่เอาหั่นนะ
โอ้ก็ดีตัวคันถือว่าเป็นวาสนาของเฮาเลยตัว
จ้ะเป็นวาสนาของเฮาเลย
โอ้ ครับพอดีเลยมันขุดได้
คนที่ลงแล้วเพิ่นบ่เอานั่นนะ
ครับ ดีดีต่อไปก็ขอแค่ลองแหล่งน้ำไว้ก่อนในขนาดว่าเฮ็ดผักบุ้งแล้วปานนี้ก็สิผักบุ้งก็สิบ่ได้เฮ็ดติเนาะครับ
เฮ็ดอยู่จ้ะแต่สิไปย้ายไปฟังพุ่น้
โอ ยังได้อยู่เด้อครับผักบุ้ง
ยังสิเฮ็ดไปย้ายไปที่
ยังง่ายไหม คนเคยเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดแหน่
อื่นมันกำลังงามเลยล่ะ
หูตลาดอยู่ อืม
เพิ่นก็เลยว่าอยากได้น้ำก็เลยบ่ได้ตัดสินใจช้าเร็ว
ครับ
ด่วนพอ หมดขึ้น
อืม
อยากได้แฮง
<laughs> บรรยากาศโอ้แบบนี้แม่นอยู่ครับโอกาสดีอยู่ครับได้บ่อยางโกเลยบัดนี้เฮาก็หม้องนี้มันก็เป็นบ่อเก่าอยู่แล้วที่เฮาเฮ็ดผักบุ้งเนาะ
จ้ะ
บัดนี้ก็สิมีพวกเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังต่อไปอีกก็สิดีขึ้นไปเรื่อยๆ
เลี้ยงปลาเลี้ยงปีเมื่อกี้นี่เอาปลานิลขึ้นมาบักหลายอยู่ได้ล่ะ
บ่
ได้ปลาคอก็มี
ที่ว่าเลี้ยงไว้2บ่อนั่นเนาะ
จ้ะ
คืออันนี้ได้ขายบ่ครับ
ก็มีแหน่นิดหน่อยแล้วแต่เพิ่นมาพ้อ
หรือว่าไปให้พี่ให้น้องเบิด บ่เอาขึ้นเป็นจังหวะ
จ้ะ
ขายง่ายๆเนาะบ่ได้แม่นว่าไปส่งขายเลยนะ
จ้ะ
ก็ดีดีดีครับนี่ครับ อยู่แบบสบายๆสบายโล่งๆนะครับลูกค้าหลายได้บางหันนะเพิ่นรับผู้เดียวนี่
ทำแบบสบาย เพิ่นรับผู้เดียวก็บ่คือว่าล่ะพ่อบ้านกับแม่บ้านต่างกันโอ้ย
แต่ ต่างเข้าใจอยู่ครับต่างกันอยู่แต่ว่าก็มีความสามารถเฮ็ดได้นะ ก็คือเก่งอยู่นะวิทยายุทธหลายหลายกระบวนท่าอยู่ทั้งเลี้ยงงัวทั้งเฮ็ดสวน
<laughs>
<laughs> แล้วก็มาลวกก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้านะโอ้โห
โอ้ยอย่าหมดขึ้นอย่างกันเลย
ต้อง support กันพอสมควรอยู่
ถ้าลูกค้าบ่เข้าใจก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
เพิ่นเข้าใจอยู่ดอกกันฮู้จัก
แต่เพิ่นก็เคยปูส่วนมากสิมีแต่พวกหมู่เพิ่นมาเคยมากินนำล่ะ
ครับครับ เวลาวันครึ่งเสร็จเรียบร้อยสำหรับสระป้าบัวนะครับเริ่มโปรเจกต์ใหม่ขอน้ำไว้ก่อนแล้วต่อไปคงจะได้เห็นอีกนะครับอีกไปเรื่อยๆโครงการต่อไป
ไปเรื่อยๆ
ปลูกพืชปลูกผักปลูกไม้ป่ายางนาเดี๋ยวก็มาเก็บเห็ดนี่
ถ้ามาเก็บเห็ดนี่
ต้อง คือต้องเฮ็ดป้อมยามไว้นะครับต่อไปเพราะว่า
จ้ะ
<laughs> อาจสิมีหน่วยจู่โจม <laughs> รอบดึก <laughs> เห็ดยางนามันเข้ากันแล้ว ยางนานี่บ่ต้องเฮ็ดเชื้อก็ยังได้เลยเนาะครับเนาะถ้ามันได้ใบมันดีบ่ต้องไป
จ้ะได้อยู่
ลงเชื้อนะ
ได้อยู่จ้ะ แต่ว่าเนี่ยสองต้นก็ยังอันนั้นเมื่อเห็นอันนี้นี่ไข่ละโงกได้สองมื้อแล้วเก็บออกมาเอ้ามันแม่นไข่ละโงกตัวนี้วะ
มีอยู่บ่ บ่ เอาคือแต่ต้นบ่ใหญ่มันไดคือออก
ต้นบ่ใหญ่เหรอ้
โอ เฮ็ดออกในต้นยางนาครับ
ใส่เสื้อมานำพร้อมมีอยู่สองต้นข้าง
โอ้อันซื้อมาตอนปลูกก็คือใส่เสื้อเขาใส่เสื้อแล้วโอ้
เขาใส่เสื้อให้เลยมั้ง
ครับครับ ครับ โอ้ดีดี อืม
แต่ว่า เปิดเบิ่งเปิดเบิ่งเอ้ามันไข่เห็ดละโงกตัวว่ะ
อืม
แต่ว่าแต่ลองไปเบิ่งเวลาอันนี้น้ำหลายๆมันสิเป็นจั่งใด
ครับ ครับ วันนี้ก็ได้มาคุยกับป้าบัวนะกำลังขายของด้วยนะครับลูกค้าเยอะแล้วก็เพิ่งมาจากงานนะครับเอาแบบบรรยากาศแบบอย่างนี้เลยนะครับได้เห็นโครงการต่อไปได้รู้จักโครงการต่อไปครั้งที่แล้วผมมาถ่ายทำก๋วยเตี๋ยวแต่งตัวไม่สวยป้าบัวบอกวันนี้เต็มยศนะครับจัดให้นะครับมา
อยากให้
แก้ตัวให้สำหรับคลิปนี้แล้วก็คอยดูโครงการต่อไปเดี๋ยวผมจะแวะมามีโอกาสได้แวะมาถ่ายทำคลิปอีกในรอบต่อไปนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ